เอ้า เฮ็ดหยังน้อเชฟมื้อนี้
ผัดนกครับผัดผัดเผ็ดนกที่รัก
นาย นายพรานเป็ด ฮ้วยคือนั่งใส่คักแท้อ้าย โอ้ยขอดหยังล่ะน่ะ ฮะ
มุกหม่ำ
ขอดหม่ำโอ้ย
หม่ำ
หม่ำกาฬสินธุ์บ่
หม่ำร่องคำ
หม่ำร่องคำครับ
มุกแปด
โอ้ยนกนะ คือหมานแท้วะ โอ้ยพรานเป็ดแหม มื้อนี้เฮ็ดหยังสู่กินเฮ้น้ออั่นนายพราน
ผัดเผ็ดครับผัดเผ็ด ผักมุนๆ ผัดเผ็ดแซ่บๆเผ็ดๆ
ผักมุนๆผัดเผ็ด นะเป็ดไก่ก็หลายโอ้ ต้มต้มไก่ไปยังเรา <laughs> มีนกกินต้มไก่ พู้นโอ้ยท่าสับพู้น พู้นน่ะ มุกหม่ำเพิ่นโอ้ โอ้ย โสดเด้อนี่โสดเด้อโสดอยู่บ่นี่ ฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเด้อสาวแม่ฮ้างแม่หม้ายสนใจ <laughs> ทัก ทักมาได้เด้อนี่ เอา พู้น โอ้ยสับแรงแท้บ่ มีดโบเบิดแล้วเนาะ เบิ่งอะเบิ่งมีดกันฮะ
บัวแต่เก่า บัวแต่เก่า
โบแต่เก่า
บัวใหม่จักหน่อยมั้งหั่น
นกเจ้าบินเจ้ยเจิดหนี แต่เฮานี้ โอ้ร้องบ่เป็น เชฟร้องเพลงให้ฟังแหน่เชฟ
โอ้มัน
เซียนเป็ดเด้อนี่
ดีกรีบ่ทันถึงมั้ย
ดีกรีบ่ทันถึง มีบ่ดีกรี โอ้พู้นดีกรีทันได้
ผู้สนับสนุนดีกรีก็บ่อยู่
อืม หากินทางใดเกาะนี่คือคือหมานแท้นี่
โอ้ยอ้ายเพิ่น เป็นผู้หาครับ
โอ้เซียนผลบ่
แม่น อันนี้หาบ่เป็นดอกหาแต่นำตู้กับข้าวตู้เย็นมาหั่นน่ะ
โอ้ยหำแปดอ้ายหำแปดแล้วโอ้ยแม่ฮ้างใจแตกซะเนาะแม่ฮ้างแม่หม้าย อัน
หาหยังกินแลงน้อพี่น้อง
อัน เดี๋ยวอั่น คันมีอั่นแม่ฮ้างแม่หม้ายสนใจนี่ทักหาอั่นทางใดได้แหน่เกาะ อั่น ฝากอั่น ฝาก เฟซฝาก LINE กันน่ะ <laughs>
เสิร์ชหาเอา
เสื้อหาโอหันอยาก
ที่คันบอก
เป็ดเก้านิ้วแม่นบ่ บู๊ยธรรมดาเด้เนี่ย
สิบนิ้วเป็นเป็นเสือได้สิบนิ้วเลย <laughs> โอ้หลายครับ
เอาพี่น้องหมอนัวหัวมวน เอา โอ้มาแล้วมาแล้วอันเซียนครับอันดึงดึงจุกออกให้นะนะ
มันได้อยู่บ่
ฮะ
บ่เป็นหยังบ่
นี่ได้ไหมปักปักรถ ป่วนนะ เสียง ฟังเสียงก็พอ
ข้าวนกข้าวนก
อืม
ข้าวนกพิราบ
เอาเอาอัน น้ำใสใจจริงพี่น้อง อืม แอะ แอะ แอะนะ น้ำใสใจจริงบ่เคยตัวไผ
ว่าจะบ่กินน้ำตามเนี่ยบ่แม่นสารคาม บ่ไหว
แม่นสารคามมา อ้วนโอ้ยเบรกหนึงก็ ใส่แห้งแต่บัดนี้เนาะมุนอุ้ยปุ้ยเนาะนกบัดนี้ เฮ้ยเดี๋ยวแรงมาใส่เบรกหนึงเนี่ย เบรกหนึงเนี่ยซับ มุนอุ้ยปุ้ย อ้วนนะ จอกหนึ่งหูสั่นจอกหลอก จอกสองหูสั่นจีหลี จอกสามเห็นยุงทอแมงมีจอกสี่จอกห้าเห็นปลานึกว่าเมีย จอกหกฝนตกนึกว่าแดดจอกเจ็ดจอกแปดเห็นแดดนึกว่าฝนเอาจอกสอง โอ้ย ตัวนะ ขนาดจอกหนึ่งเนี่ยเนี่ย จอกหนึ่งก็ซ้ำหนีมันเถอะ หอดจอกสี่จอกห้าใช่บ่ โอ้เอียงก็ <laughs> โอ้ เอา บ่แม่นอันพ่อยกแล้วว่าบ่ข้าวบ่นกน่ะ
โอ้ยสีก็ข้าวจังเนี่ยทั้งน้อยนั่นมัน
เบิดแล้ว
นี่แหละ
เบิดแล้วน้ำใช้ใจจริงเจ้า ฟักนกอยู่เนี่ย
สนับสนุนมาแล้ว
อ้อ
สนับสนุน แอลกอฮอล์
ส่วน
โอ้ยฮ้อน
เอ้ย เอ้ย คืน โอ้ย เนี่ยนกสดๆพี่น้อง ยังอยู่อยู่ ขัวม้านะ อย่าเด้อบักดำมึง มื้อใดอั่นหาบ่มานเสร็จแท้ว่าบอกเลย ปวดบู๊ยจอกซองขนาดซอยซับนกซ้ำเนี่ยพี่น้องเอ้ยซับอันนั้นนี่ซอยอันนั้นสิซ้ำได้ปะ ฮะคักอยู่บ่
บ่มีแต่น้ำแข็ง
ปวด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 เอ้ยเอา ติดตามชมตอนต่อไปพี่น้อง บ่นัวหัวมวน เอาครับมาเบิ่งเชฟครับมื้อนี้ เซียนเป็ดว่าไงทำอะไรกิน
ผัดนกครับ
ผัดนก
นก
อันนี้คือ
มันก็
เฮ็ดหยังนี่เตรียมเครื่อง
ซอยก็ใช่ครับ
อ๋อซอยกระชาย
เตรียมเครื่องเตรียมเครื่องปรุง
สุดยอดสุดยอด ผัดนกผัดนกมื้อนี้พี่น้อง แซ่บๆเฮ็ดแซ่บๆเผ็ดๆโยนให้หมากินติ
ซอย
ห่วยคือว่าจั่งซั้น
ซอยบ่เก่งปานนี้ซอยแท้
เอิ้นซอยเที่ยโอ้แม่นบ่น้อ มันแม่นบ่ล่ะอ้าย
ซอยบ่เร็ว
ซอยบ่เร็ว ซอยแนวอื่นนี่ปั๊บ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  เอา ฮอดไสแล้วเนาะเชฟ ได้กินบ่มื้อนี้ ยัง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 ล่ะนี่โอ้ยพุ่นน่ะ หิวยังมาเนาะนี่ยังอ้าย
เบอร์
เบอร์เบอร์ใส่กับผัดอันนี้นะ หาว่าอันนี้แม่บ้านเฮ็ดหยังแม่บ้าน
ปอกกระเทียมให้เชฟ
อ๋อบอกเที่ยงเชฟแน่นอนลูกมือตัวนี้ไหม โอ้ย ยังอ่ะเจ้าเฮ็ดยังไงปอกปอกแป๊กแป๊ก
ถอน
ถอนว่า ถอนแนวเด้ โอ้ยผัดนกใส่ใบบักเบอร์ อย่าหาเฮ็ดเด้อพี่น้อง แม่นแนวอยู่บ่ฮึ ใบกูดเอาเว้ยจังแม่น
ใส่พริกไหมนี่
โอ้ยถือมาหาด้วยกันเนาะเนาะเอา พูดอ่ะโอ้ย
น้ำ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  โอ้ยออกร้อนนะพี่น้อง
ออกฮ้อนนะ
อย่าฟ้าอย่าฟ้า
โอ้ยเนาะ
โอ้ยอากาศร้อน
ขาดบ่ได้เนาะ นี่น่ะแมวนี่ โอ้ยแมวแดง แป้งมัน
พอนอนรับเสียบเลย
แม่นบ่เนาะมันสิไหลบ่ อย่าพาข่อยไหลได้มื้อนี้เด้อ
ลืมตื่นแล้วดิ
เออ
ลืมตื่น
ม่วน
ช่วยได้ลืมตื่น
แลบลิ้นกันได้แลบลิ้นกันนะ อันอันหยังก็อัน แลบลิ้นแบบ อิหยังก็ อาจารย์แม่นไหม เฮ็ดคือคือ อาจารย์แม่น อันนี้ซอยก็ได้ ตัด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 ยาวโพดยังอ่ะยังอ่ะโอ้อยากลาบบ่ซั่นนะฮะอย่าเด้อมื้อนี้กูกินนกก่อนมื้อนี้มื้ออื่นจั่งว่ากันเรา
ขวัญอ่านกินฮอตคอยพุ่น
อืมอืมเมียไผเมียไผเมียไผว่าโอ้ยสุดยอดน้องพี่น้องสุดยอดสุดยอด
พริกไทยครับพริกไทยอ่อนหอม
อืม หอมๆเอ้าเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้หากับอันแนวแกล้มน่ะ
ๆหาแนวสมกัน
โอ้หาแนวสมตั้งอยู่ไกลแล้วเนาะเนาะได้กินง่ายบ่น้อผัดนกมื้อนี้เนาะพู้นน่ะผู้นอนท่าก็นอนท่าอยู่พู้นน่ะโอ้ยเอ้าเป็นไงอ้ายมองหน่อยไหมเบาหวิวแม่นบ่
เข้ากันครับ
เข้ากันคักโอ้ยตัวตัวให้พี่น้องเบิ่งกันน่ะยกยกตัวแก้วแก้วขึ้นแหน่โอ้ยเออพู้นน่ะปุ๊บโอ้ยกับอันสองสาวนี่เข้ากันคักแม่นบ่
หมดแล้ว
ก็จะไปกินละขวานกคนนี้
อืมบ่กินดอกมื้อนี้กินบักม่วงก็อิ่มแล้วโอ้
โอ๊ยน้ำลายแตก
แอะ
Wow. ข้าวม่วงนี่นี่
แล้วบ่เนาะขอนกมื้อนี้นะ
ม่วงผสมหมดเลย
บ่สมอืมพี่น้องน้ำลายแตกนำแล้วพู้นน่ะแลบลิ้นนะแม่นเกินอาจารย์แม่นนะหน้าหน้าทองโอ้ดักหน้า
อืมแต่ขี้เกียจ
ดักทองติดขี้เดียนเอาปรุงนกต่อบัดนี้พอ
พอไหมนี่ ใส่พริกบ่
อีกอีกก็ได้จักหน่อยก็ได้ใส่เทียมหลายจั่งหอมใส่
ไหนพริกเอาไปเอามาในตู้เย็นไป
อัน เดี๋ยวฮ้วยเอาถอดเชฟสิบ่ได้ขวาเด้บัดนี้
เฮ้ยมันเลยต่อ
เอานี่ล่ะใส่หม้อมื้อนี้อั่นเซียนเพิ่นสิเฮ็ดให้สู่กินว่าซั้นแต่บ่ทันรู้จักวิธีอยู่ <laughs> โอ้ยจักแนวใดดอกเซียนก็ได้เอาใส่ขัวหม้อคลุกแป้งจักหน่อยสิทอดมันจั่งกรอบพี่น้อง
เอาบ่ได้
คลุกแป้งแป้งคลุกๆๆๆจักหน่อยนี่แป้งแมวนี่ล่ะหมารึแมวบุนี่หมารึแมววะแมว
แมว
เอาเอา
แอบไปเลย
ใส่ได้โรยๆเลยโรยๆๆคลุกๆ พอพอพอ โอเคครับ โอ้จะแซ่บขนาดพี่น้องผัดนกมาเนี่ย
มือลุยเลยบ่
ลุยเลยครับ
ถุงเนี่ยถุงเนี่ย เดี๋ยวบ่ผ่านอย.
ผ่านอย. อยู่ใกล้เจได้นั่นนะเจ้า เอา พูดนะโอ้ยขันนกไหม ยอด พวนพวนพวน จักเป็กแล้วก็อันอันคือ ดีดดองดองแท้
จำบ่ได้แล้วก็ยังสิได้ที่แล้วล่ะ
ที่แล้วเว้ย อีกวะอีกบ่ พกใส่ความรู้สึก เจ้าเด้อ อีกบ่ พอแล้ว ฮะ พอละทอดเฮา มา อัน เฮ็ดหยังก่อเชฟเฮ็ดหยังนี่ โอ
ผัดนกครั้บนี่สิผัดนกสู่
ย ผัดนก
อ้ายสู่ชายกิน
นี่แหละครัวลูกทุ่งนี่แหละพี่น้องน้ำไห้น้ำหน้านี่แหละ อย่าสวยหรูเขาว่าไม่ต้องสวยหรู
เอาไป
เสียคือเก่าเอาเลยครับ โอ้ยอีกหน่อยไอ้ ขึ้นหน่อยแท้ อีกไอ้อีก เก็บเบิดพุ่นละ
อุ้ย อ๋อถอดก่อนเนาะ
นะถอดไหม
นี่
โอเคครับพอ นี่ครัวตรงให้ตรงหน้าเฮาเนี่ยพี่น้อง เฮ้ยแต่แซ่บ
บ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวปานใดครับโดนๆเฮ็ดเทื่อ
ฮะ
คันอยู่เรือนนี่ ให้แม่เฮ็ดสู่กินอย่างเดียว
โอ้ยหาเมียตีละ แม่ห่างแม่ใหม่เอาอยู่บ่แม่ห่างแม่ใหม่
ฮะ
เอาบ่จะได้บอกเพิ่น <laughs> นี่ขึ้นยากแท้นี่ โอ้โอ้จะจะบ่ อัน หาเอาแม่ห่างแม่ใหม่อ้ายจังรู้จังขยัน อย่าอย่าไปเอาถอสาวสำหน่อย คือมักสาวสำหน่อยบ่
ได้เบิด
ในเบิดโอ้ อันใครสนใจก็ ทักมาเด้ออัน กินเหล้าก็เป็น <laughs> เฮ็ดกับข้าวก็เก่งพี่น้องเอ้า
ทำท่ากินเป็นซื่อๆดอกเดียว
ทำท่ากินเป็นซื่อดอกว่าซั่น
ปกติก็บ่กิน
อ่าปกติบ่กินนะ เอ้าฮ้อนไปน้ำมันเฮา
กำลังกำลัง
ใส่ได้บ่ ใส่เลยก็ได้ จุ่มมือได้มือเจ้า
อืม มันสิสุกก่อน
เอา
โอ้ย สวดสวดเลย
โอ้ โอ้ยแต่แซ่บครับเสียงปอกแปะปอกแปะปอกแปะ อันนี้ทอดนกครับพี่น้อง สับมุนๆมาทอดคลุกแป้งมาทอด มันกรอบๆกันยังบ่ข้าวนกมันข้าวเด้ ใช่ไหมเชฟ เชฟเหี่ยวออกแล้วถือสองสาม อันจอก
ออกฮ้อนวืด
เอา ถ้าเบิ่งมาเนี่ยมันสิ ออกโป๊ออกก้อย อย่าได้กินดอกเพิ่นว่า อันแต่บอกวิธีนะเด้อเพิ่นว่าโอ้ยแนวเด้ดอกเชฟก็ได้ <laughs>
ๆมาเฮ็ดอยู่กับผมขี้คร้านเฮ็ด
เออ ขี้คร้านหาเมียตัวเมียห่างแม่ใหม่เห็นเจ้าจังเฮ็ดเจ้ากินแซ่บ อย่าเอาตัวสาวมันหน่อย เอามามาเลี้ยงซื่อ เบิดสมัยแล้ว เออใครสนใจก็ติดต่อได้เด้อครับหลังไมค์เด้อแม่ห่างแม่หม้ายเด้อ โสดว่าซั่นโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่นอายแล้วว่า เจ้าสิได้เมียย้อนคลิปนี้ล่ะอ้าย <laughs> ก็ว่าเจ้าสิได้เมียย้อนคลิปนี้ล่ะ โอ้ย ทอดนกพี่น้องทอดนก
ข้าวข้าวข้าวโอ้ยข้าวนกข้าวน้ำมัน
ข้าวข้าวห่วยข้าวดูแถวเว้ยฮะ ข้าวดูแท้ ได้อ้ายได้ไป
ได้แล้วได้แล้วได้ที่แล้ว
โอ้ได้ที่แล้วว่าซั่น ได้ที่แล้วได้ที่แล้วว่าซั่น
นกพี่น้องพัดนกนกพิราบ
โอ้ยอย่าหาว่ามันบ่แม่นนกอันกระทา นกกระทาตัวนี้
Wow.
บ่เล่นบ่เล่น
ได้มาแต่ฟาร์ม เอาโอ้ยหอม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 เลี้ยงอุยหุย
หอมหอมหอม
มันเลี้ยงเงินมันใหม่ <laughs> โอ้ยมา ทอดกรอบๆพี่น้องผัดนกไหม โอ้เชฟเป็ดเทนนี่กินได้บ่เนี่ย อ๋อเป็นไงบ้างเชฟวันนี้คุณคิดว่า คุณจะทำได้ไหม
เสียบแน่นอน
แซ่บแน่นอน พะนะ
นัว
นัว เอา ใหม่แล้วเชฟใหม่แล้วกระทะใหม่แล้ว โอ้ผัดพริกกระเทียมครับพี่น้อง
ฟืนเพิ่นได้หลายเกือบเบิดพี่น้อง
ฮะฟืนไม่หลายเก็บเบิดว่าซั่น โอ้ยเชฟเป็ดได้ไหม
เปลืองไฟครับเปลืองฟืนครับ
อืมพุ่นน่ะ ธรรมดาเด้พี่น้อง ผัดขี้เมาครับผัดขี้เมากะเพราเป็ดโอ้ยขี้เมากะเพรานก ไฟแห้งพอได้ยกขึ้นน้ำ
อัดดังอัดดัง
อัดดังเด้อพี่น้องจามปัดปัดได้บ่อัดจามได้เจ้า
อัดดังเลย แสบดังแท้ๆเลย
อัน เอาพริกแกงมาขวาย ไม่เอาเนาะมา
ใช่บ่ได้บ่
บ่เลยครับ โอ้ยบึงท่าทางว่ะ ไฟแดงอยู่พี่น้องโอ้ยอยู่นะผัดนกไฟแดงพี่น้องโอ้ยเดือดพวดอ่ะโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยฉีดบับบับบับหักซะเนาะหูกระทะ <laughs> หูกระทะหักซะเนาะ เอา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  เอา ได้ไปครับ หอมไป หอมแล้วเอา เนี่ยก็นกนกไข่นะครับ โอเค เอา นกไส้บัดเนี่ย นกไส้ บะเขือไอ้บะเขือ บะเขือ มื้อนี้เชฟเป็ดเฮ็ดให้กินครับมื้อนี้ เซียนเป็ดเฮ็ดให้กินครับมื้อนี้ ห่วยหัวแห้งเนาะทางหุ่นเบาๆเลยเด้อเบาๆเลยเด้ออย่าหัวแห้งเด้อ เป็ดสิเตือน <laughs> อย่าหัวแห้งไหนเป็ดสิเตือน อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว เออเออ เอา
น้ำหยอดบ่นี่นี่จังได๋
บ่ครับผัดแห้งเลย
บ่ใหม่ดอก
เอา ปรุงก่อนก็ได้ครับซอสหอยมา ซอสหอย หยอดบ่ท่านหยอดน้ำบ่หยอดน้ำหน่อยบ่ อัน บ่ จะหน่อยได้ พอยังไงเลยยังไง ใส่อันนี้ครับ ซอสหอยอ่าตามด้วยซอสหอยครับพี่น้องอ่าขวดนะโอ้ยบ้านๆครับพี่น้องคั่วบ้านๆอย่าสวยหรูเขาว่าไม่ต้องสวยหรู
ครัวบ้านทุ่ง
อืมครัวบ้านทุ่งก็อร่อยได้พี่น้อง บ่ต้องมายึดติดกับความสวยความหรูหรอกครับพี่น้อง อืม ใส่เลยครับเชฟเอา เอาเลยตามสูตรเจ้าเลยเอาใส่อีกเอาเอาเออเออโอเคสวยงาม เคาะทานั้นจังคือไหม ป้องป้องแป้งแป้งไง อืมเออเรียกเรียกแขกเรียกแขกเขาเรียกแขก เคาะเรียกแขกหมดน่ะเฮียสะเฮียใส่เหรอ บ่ใส่เด้อเฮียเด้อเฮียบ่ใส่เด้อ อัน สุรสสุรสพี่พี่สุรสนี่ละที่เด็ดมันอยู่นั่นแหละ อืม ใส่เลยสองสามซ้อนเดี๋ยวแต่มักบนเด้ ใส่เลย โอ้ย ครัวบ้านทุ่งพี่น้องครัวบ้านทุ่ง อย่าสวยหรูพี่น้อง เอาคุณน่ะท่าทางเรา รสดีพี่ลูกพี่รสดี ยังไง โอโอเค ไฟแห้งครับ เอาไออะไรนะน้ำตาลนิดนึง น้ำตาลฮะน้ำตาล น้ำตาลเท่าไหร่ ใส่ได้
Sugar ภาษาอังกฤษว่า
เออ
sugar
สองซูก้า โอ้เดี๋ยวคือภาษาขอภาษาอังกฤษแต่เจ้าสิเอาเมียฝรั่งเสร็จบ่ ฮะบ่ไม่บ่ไม่ห่างน้ำหมดนี่
ว่าสิไปพัทยา
พัทยาไปเอา เดี๋ยวเจอกันเด้อพัทยาเด้อสาวพัทยาเด้อ ปลา นอนก็คือแต่เนาะกระทะเนาะ อ่าตามด้วยซอสน้ำปลา อร่อย ใส่เลยใส่เลย เลยเลยเลยโอเค สวยงาม โอเคสวยงาม นี่เนี่ยพี่น้องที่เด็ดอยู่ตรงนี้พี่น้องบัดนี้โอ้ยไอ้กระช่ายเอามาแม่กระช่ายอันก็บันมีพริกไทยไหม เก็บเรื่อมโอ้ยพุ่นน่ะ เก็บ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  นี่ละที่เด็ดอยู่ตรงนี้มันหอมบัดนี้ มาตั้งแล้วเด้ที่เด็ดมีมีที่เด็ดอีกเด้เด้พี่น้องบัดนี้ <coughs> มีที่เด็ดอีกนะครับ คอยดูนะครับทีเด็ดคืออะไรฮะ อ้าวผัดไปก่อนฮะ ว่านะเหือแตกเหือแตกนะพี่น้องผัดนก แซ่บคักอยู่หรอกกระทะนี่ เอ้ยพวนพวน โอ้ยลุยหามเอ้ยลุยกระทะหน่อยพวด <laughs> มีการลุยผมเบื่อเบื่อเบื่อ เอาไหมเอาไหม อ้าวทีเด็ดเราขาวเราเราดีเกียลาด ขอบกระทะเลย จวดอุ้ยนี่ละที่เด็ดมันพี่น้องอยู่ตรงนี้ละ เด็ดคักตรงนี้ที่เด็ดเนาะ ซิมเบิงเจ้าหวันซิมเบิง หวานเนื้อเค็มมันขาดยังก็เติมไปขาดเราก็เติมไป
โอ้ยเราบ่ถึงไง
อืม ซิมเบิงซิมเบิง โอ้ยมันจะแซ่บพี่น้อง หอมหวนๆนั่งนี่หอมหอมพี่น้องอยากให้พี่น้องได้กินน้ำเด้ อยากให้แบบ โทรศัพท์แบบมี กินมีรสชาตินะ ขาดอะไรครับทุกพี่ ขาดบ้านปะ จักหน่อย โอ้โหย อืมน้ำตาลนิดหน่อย แซ่บแล้ว อืม
สองมา
หวานผดปะ สอนเครื่องกันเลย
ทำพูดไป
อืม หวานผดบ่แซ่บเลย ได้แล้วได้แล้วโอ้แซ่บแซ่บแซ่บ คนแล้วก็ใส่ผักอันอิหยังก็
โหระพา
เออหัว มันผัดกะเพราเลยพี่น้องรอบนี้ใส่โหระพาเบื่อนะ กินได้กะเพราหลายมันเบื่อ โหระพาหอมเลยพี่น้องใส่ใบใบโหระพาหอมหอม
โหระพาหอมหมดตัวนั้นทางหอม
หอมกว่ากะเพราอีก เรียกผัดชาผัดขี้เมาผัดขี้เมาครับ
กะเพรามัน กะเพรามันเผ็ดเผ็ดร้อน
ถ้าใส่ใบ อืม ผัดชา ใส่แล้วพี่ หวานอยู่วะ ใส่อีกวะน้ำตาล หวานไรกับมันกับบ่บ่คือ อาหารปลาเนาะ ต้องออกเค็มๆจังหน่อยเนาะ เค็มๆเผ็ดๆโอ้ยแต่แซ่บพี่น้องบอกเลย
แก้วเป็ด
โอ้ยหอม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  สุดติงกระดิ่งแมวพี่น้อง คักโพดเนี่ยบ่ธรรมดา เอาบ่แซ่บไปโรงพยาบาลพี่น้อง ใส่หอดใส่หอดสองเศร้าพี่น้องผัดนก ใส่หอดสองเศร้าพุ่นเด้อบ่ธรรมดาเด้อ สูตรเซียนเป็ด เอาได้แล้วบัดนี้ คักบัดนี้ ไปได้เชฟแน่นอนปะ
ชิมไป
อ้วน เอาพี่น้องเจอ เอาแล้วแล้วพี่น้องหอมบ่เชฟนั่นเด้ฝีมือ ให้จักคะแนน
สิบดาว
สิบดาวโอ้ย เอาลุย มาเด้อพี่น้องกินขวนก พัดนก
มีคนของมาแม่นสามคนเนาะ
ฮะ ว่าเลย ไม่ห่างบ่
เขามาฝากได้เริ่มมืออื่นมาหั่น
บ่
คนแรกคนที่สอง
มีลูกมีแม่มีมีมีลูกมีผัวไปคันมีลูกมีผัวบ่ให้บ่ฝากเด้อว่าซั่น
คนที่สอง มกหม่ำขยายแถบมา
มุ้ยมุกหม่ำอ่านกินมุกหม่ำเจ้าไว้
คนที่สามเนี่ยส่งสติกเกอร์ใช่
<laughs> มุกหม่ำก็งี้ได้ว่าโอ้ยเป็ดเก้านิ้วเนาะผมลองเบิ่งติ เป็นได้คะแนน
สิบนิ้วเนาะเสือล่า
มาแล้วพี่น้องผัดนกเดี๋ยวแล้ว ละบอกนัวหัวมันเนี่ยทีมงาน ทงไห้ทงหน้าเฮาเนี่ยแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ต้องสวยหรูกิน
ไปตอนยังไงนี่ตอดปักไม่ไอ
อืม อาหารระดับภัตตาคารนี่มีแต่เชฟระดับภัตตาคารเนี่ยเนี่ย
ขั้วบานทุ่ง
อืมครัวบ้านทุ่ง น้องทุ่งไห้ทุ่งนาคะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่เชฟ
สิบครึ่ง
สิบครึ่งบุ้ยเลยสิบตัวนี้ สิบครึ่งว่าซั่นโอ้ย นี่ละมื้ออื่นมื้อรุ่นก็เป็ดไก่นำหมู่นี่ละมื้อรุ่น มื้อนี้กินนกไปก่อน
หอประชุมหอประชุมใหม่
อ้าว สวัสดีพี่น้องบ๊ายบาย
ข้างค่า
เพื่อน